เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับนะครับ พี่น้องเฮา <laughs> หนาวเสยแล้วครับมื้อนี้นะครับ ที่เห็นแต่งตัวดีๆนี่บ่แม่นหยังเดะนะครับ หนาวครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยครับเด้อนะครับ ผู้ใดอยากได้พิณงามๆก็ทักเข้ามาได้นะครับ สินค้าเฮามีพร้อมส่งทุกตัวมีพร้อมส่งทุกแบบครับนะครับ หรือว่าผู้ใดเอาไปแล้วนะครับ อาจารย์ครับอยากเรียนนำได้บ่นะครับเรียนนำก็ได้เด้นะครับ เพราะว่าเฮาสอนพร้อมนะครับ รับสอนพร้อมนะครับเนาะบ่แม่นว่าเอาพิณไปแล้วบ่รู้สิเรียนนำผู้ใดนะครับก็จักสิเรียนนำผู้ใดจั่งซี้นะครับ ถ้าแม่นเอาพิณไปแล้วนะครับเฮาก็นำสอนให้พร้อมบ่ต้องย้านว่ามันสิเล่นบ่เป็นเด้อครับ เด้อพี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณหลายๆที่แบบว่าบ่ถิ้มบ่ปะนะครับบ่ลืมกันนะครับ <laughs> มื้อนี้ <laughs> นะครับจัดไปนะครับโต๊ะเล่นอยู่นี่เป็นโต๊ะไม้สักนะครับ ไม้สักทองนะครับเนาะที่ผมกำลังทำการเล่นอยู่นะครับ เสียงก็สิออกโปร่งๆหวานๆนุ่มๆเห็นบ่ครับเสียงของเขานะครับ ขออนุญาตเช็คเสียงก่อน เสียงเป็นจั่งใดนะครับ
เห็นบ่ครับเสียงของเขานะครับ ขออนุญาตเช็คเสียงก่อน
เสียงดีอยู่
เสียงเป็นจั่งใด เห็นบ่ครับเสียงของเขานะครับ ขออนุญาตเช็คเสียงก่อน
เสียงดีอยู่นะครับเนี่ยแหละครับพี่น้องเฮานะครับ ชอบหรือว่ามักก็จัดให้ม่วนๆครับผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะครับเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเฮานะครับ ผู้ใดฟ้าวก็จัดไปนะครับเนาะถามมาก่อนหมู่ได้เลย ถ้าผู้ใดฟ้าวเพราะว่ารายการของเฮาก็สิดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสิอยากนอนพู้นล่ะ อยากนอนยามใดก็เซายามนั้นล่ะครับนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับถามว่านะครับเวลาเล่นนะครับ มันจำเป็นบ่ที่จะต้องใส่สายสะพายคือผมนี่นะครับเวลาเราฝึกหัดหรือว่าฝึกดีดนะครับจำเป็นบักอย่างคักเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเราใส่สายสะพายครับพี่น้องนะครับ น้ำหนักพิณก็สิเทลงมาหาบ่าเรามันเฮ็ดให้เราฝึกหัดหรือว่าฝึกดีด มันสิง่าย ง่ายกว่าแบบว่านะครับเราสิ